I'm shining. Wow, wow, wow.
สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้เนี่ยพี่ฟ้าจะมาสอนเต้นนะคะโอ้โหคนเรียกร้องมาเยอะมากว่าพี่ฟ้าสอนเต้นหน่อยนะคะก็คือเพลงติดว้าวล้าวอ่ะนะคะเป็นโปรเจกต์ของ Maybelline นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็จะมีพี่ฟ้า Wonder Flame นะคะแล้วก็จะมีน้องคิมนะมาร่วมร้อง featuring ด้วยกันนะคะอ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวจะสอนเต้นกันเลยว่าต้องเต้นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าจะเป็นการสอนสไตล์พี่ฟ้านะคะจะไม่ได้แบบเป็น profess มากอันดับแรกนะคะ I'm shining ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม I'm shining มือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะจริงๆพี่ฟ้าจะชอบตั้งอย่างนี้ไว้รอก่อนเพราะว่าเราจะได้ไม่สับสนเรื่องของการม้วนมือคำศัพท์ม้วนมือ I'm shining ว้าวว้าวว้าวก็คือแบบว้าวแบมือออกใช่ไหมคะว้าวว้าวแล้วเราก็หมุนอีกที่หนึ่ง ว้าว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 ต่อมานะคะ ก็จะไปอย่างนี้เลยตืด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  ต่อไปนะคะเราจะเปิดมือแบบนี้เพื่อที่เราจะมา come and kiss me now อ่ะเราจะมาทวนใหม่นะคะ I'm shining wow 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 shake la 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 shake wow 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 come and kiss me now ต่อไปนะคะ เข้ามา kiss ติดใจก็จะเป็นเข้ามาคิดติดใจมือเดียวเข้ามาคิดติดใจ ติดเธอนานกว่าใครง่ายมากเลยแค่1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้เลยแล้วก็ใส่ inner ความเซ็กซี่เข้าไปเสร็จแล้วเข้ามาติดเดียวยาวได้ไหม ขาจะย่อสองรอบนะติดเดียวตัวก็โน้มลงไปข้างหน้าแอนนิดนึงให้ดูเซ็กซี่ติดเดียวยาวได้ไหมแค่สองรอบนะคะต่อเลยนะคะเข้ามาคิดติดใจ ติดเธอนานกว่าใคร ติดเดียวยาวได้ไหมต่อไปเปิดไม่ใช่แค่ชั่วคราว ใส่ inner มันเข้าไปก็จะเป็นไม่ใช่แค่ชั่วคราว แบบนี้นั่นเองนะคะไอ้ฟ้าจะเต้นเต็มเพลงให้ดูครับผม
Shining, wow, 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 wow. Shake it, la, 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 la. Shout, wow, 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 wow. Come and kiss me now. เข้ามาคิดใจ ติดเธอนานกว่าใคร ยาวๆได้ไหมไม่ใช่แค่ชั่วคราวเข้ามาเข้ามา
ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะอย่าลืมไปเต้นตามกันเยอะๆนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนฝากชิคเคเวลีนด้วยนะคะ
Wow, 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 wow.